ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหา น้องฮูกขอเสนอคำว่า สัญญาต้องได้รับการปฏิบัติโดยสุจริต และวันนี้คลิปวิดีโอของเราจะเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานที่เด็กอาชีวะต้องรู้ หากพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันรองศาสตราจารย์นงลักษณ์ มโนวลัยเลาค่ะ เป็นอาจารย์จากภาควิชาอาชีวศึกษาคณะศึกษาศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาชีวศึกษาในเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมไปถึงเป็นรองผู้อำนวยการด้านวิชาการและวิเทศสัมพันธ์ของสำนักพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดในเรื่องของความสำคัญของสายอาชีพที่ทุกคนต้องรู้เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตนเองในเรื่องของการทำงานนะคะ เราก็หวังว่านักเรียนและก็ผู้เรียนอาชีวศึกษาของเราเนี่ยจะพร้อมสำหรับโลกอนาคตในเรื่องของการพัฒนาทักษะการทำงานค่ะ แต่การที่มีแค่ทักษะวิชาชีพเนี่ยณขณะนี้ในโลกของเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอแล้ว ถ้าผู้เรียนของเราเนี่ยไม่รู้สิทธิ์ของตัวเองนะคะ พวกเขาก็อาจจะถูกเอาเปรียบจากนายจ้างโดยไม่รู้ตัวค่ะ และนี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญนะคะ ที่เราจำเป็นที่ต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานกับผู้เรียนค่ะ ในเรื่องของการเรียนการสอนให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจสิทธิ์ของตัวเองนะคะ มันเป็นการปกป้องพวกเขา แล้วก็ช่วยให้เขาเนี่ยก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงานได้อย่างมั่นใจค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เขาจะได้รู้เท่าทัน แล้วก็ปกป้องตัวเอง ปกป้องอนาคต เพื่อสร้างเส้นทางอาชีพที่มั่นคงให้กับตัวเขาเองค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูกันค่ะว่ากฎหมายแรงงานที่เด็กอาชีวศึกษาต้องรู้มีอะไรกันบ้าง และเราจะสอนพวกเขาได้ยังไงค่ะ วันนี้นะคะก็จะขอเริ่มจากการปูพื้นความเข้าใจเบื้องต้นก่อนว่ากฎหมายแรงงานนั้นคุ้มครองใครบ้าง และมีอะไรที่เราต้องรู้เป็นพิเศษค่ะ ในเรื่องของแรงงานนะคะ เราจะแบ่งเป็นช่วงอายุค่ะ กฎหมายไทยเนี่ยระบุไว้ว่าถ้าอายุต่ำกว่า 15 ปีนะคะ ไม่สามารถทำงานได้โดยเด็ดขาดค่ะ ถ้าช่วงอายุ 15-18 ปีนะคะ สามารถทำงานได้แต่ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองก่อน แล้วก็ ห้ามทำงานที่เป็นอันตรายนะคะ เช่นงานที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีหรืองานที่ใช้แรงงานมากๆ หรือมีความเสี่ยงภัยที่อาจจะเกิดขึ้นต่อร่างกายจิตใจและสติปัญญานะคะ แล้วถ้าคุณทำงานพาร์ทไทม์ค่ะ ในช่วง 15-18 ปีเนี่ยก็สามารถทำได้แต่ต้องระวังในเรื่องของระยะเวลาแล้วก็ช่วงเวลาในการทำงานนะคะ ต้องไม่เกิน 8 ชั่วโมง แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเวลาที่อันตรายต่อการพัฒนาการค่ะ เช่นไปทำงานกลางดึกนะคะ อันนี้อาจจะไม่เหมาะสม และรวมแล้วจะต้องไม่เกิน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ด้วยค่ะ ในบางครั้งนะคะ เราก็อาจจะเจอในสถานการณ์ที่นายจ้างเนี่ยอาจจะไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแรงงาน เช่นอาจจะเอารัดเอาเปรียบ หรือว่าให้ทำงานล่วงเวลาเกินเวลาแล้วอาจจะจ่ายเงินไม่ครบ หรืออาจจะจ่ายเงินเพียงบางส่วนนะคะ แล้วก็ให้ทำงานไปเรื่อยๆ แล้วค่อยทยอยจ่าย อันนี้ก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ แล้วก็มีนักเรียนบางคนนะคะ อาจจะต้องทำงานเกินกว่าเวลาที่กำหนดนะคะ เช่น มีนักเรียนคนหนึ่งทำงานในร้านกาแฟ 6 ชั่วโมงต่อวัน แต่สุดท้ายอาจจะได้เงินไม่ครบตามที่กำหนดไว้นะคะ ตามกฎหมายแบบนี้แล้วเนี่ยถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิแรงงานค่ะ ค่าจ้างต้องจ่ายตามที่ตกลงกันไว้ในเวลาที่ตกลงกันไว้ และก็ไม่เกินกว่าเวลาที่กำหนด มิฉะนั้นคุณหรือคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบเนี่ยสามารถเรียกร้องได้เลยค่ะ กฎหมายแรงงานก็อาจจะดูเหมือนยากนะคะ แต่จริงๆแล้วมันมีเทคนิคจำง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ เราอาจจะใช้สถานการณ์เป็นตัวตั้งนะคะ หรือว่า phenomenal based learning แทนที่เราจะสอนให้ผู้เรียนเนี่ยท่องกฎหมายนะคะ ครูอาชีวะอาจจะสอนให้เขารู้จักกับปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ เช่น นักเรียนกรณีศึกษาที่เขาอาจจะใกล้กับชีวิตจริงที่เขาได้เจอนะคะ เช่นพาร์ทไทม์เนี่ยเขาอาจจะถูกหักค่าจ้างโดยไม่บอกล่วงหน้า เราก็อาจจะให้เด็กๆเนี่ยตั้งคำถามว่าแล้วกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องแล้วมาวิเคราะห์หาทางออกร่วมกันนะคะ โดยผู้เรียนเนี่ยเป็นคนไปศึกษากฎหมาย และวิเคราะห์ตัวเนื้อของกฎหมาย เพื่อจะไปตอบให้ได้ว่าข้อที่มันผิดพลาดคืออะไร แล้วสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ หรือเรียนรู้ผ่านโครงงานหรือเรียกว่า Project Base ค่ะ ให้ผู้เรียนเนี่ยทำโครงงาน อาจจะเป็นโครงงานแอนิเมชันความรู้เกี่ยวกับสิทธิแรงงานนะคะ แล้วก็การพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อแจ้งเตือนปัญหาด้านแรงงานที่เกิดขึ้น วิธีนี้ก็จะฝึกให้เกิดกระบวนการคิดค่ะ แล้วก็วิเคราะห์ตัวกฎหมายนะคะ แล้วนำไปสู่การลงมือปฏิบัติ แล้วก็ที่สำคัญเป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วย เนื่องจากโครงงานนี้อาจจะสามารถเผยแพร่ไปสู่สาธารณะได้ค่ะ ต่อมานะคะ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลแล้วก็ AI นะคะ ครูอาชีวศึกษาเนี่ยเราสามารถใช้ AI หรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่นแชทบอทในการตอบคำถามพวกสิทธิ์แรงงาน หรือว่า VR นะคะ เราจำลองสถานการณ์การทำงาน แล้วก็ให้นักเรียนลองวิเคราะห์ผ่านสถานการณ์ ผ่านประสบการณ์เสมือนจริงพวกนี้นะคะ เป็นเรียนการสอนกฎหมายแรงงานที่ไม่ใช่แค่ตัวเนื้อเท่านั้น แต่ทำให้เกิดความเข้าใจแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์กับชีวิตจริงได้ ครูอาชีวศึกษาเนี่ยสามารถใช้ 3 เทคนิคนี้ให้กับผู้เรียนเพื่อเตรียมความพร้อมในการทำงานได้อย่างมั่นใจมั่นคง แล้วก็ยั่งยืนด้วยค่ะ ถ้ารู้สึกว่าเราถูกละเมิดสิทธิ์นะคะ จากนายจ้างหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ หรือถูกบังคับให้ทำงานล่วงเวลาเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ กฎหมายแรงงานเปิดช่องทางให้ทุกคนสามารถเรียกร้องได้ ด้วยช่องทางเรียกร้องเมื่อถูกละเมิดสิทธิแรงงานค่ะ กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเบอร์โทร 1506 นะคะ กด 3 ศูนย์ช่วยเหลือแรงงานเด็กโทร 1300 ค่ะ แล้วก็เว็บไซต์ของกระทรวงแรงงาน สามารถแจ้งได้ทุกช่องทางเลยนะคะ อย่าให้ใครละเมิดสิทธิ์เราโดยเด็ดขาดค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ลูกจ้างทุกคนต้องรู้ก็คือสิทธิประกันสังคมค่ะ เพราะนี่คือสวัสดิการที่จะช่วยเหลือพวกเรานะคะ ดูแลพวกเราในหลายๆสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะ อุบัติเหตุ เงินทดแทนหรือบำนาญหลังเกษียณด้วย สิทธิประกันสังคมมี 7 ข้อนะคะสำหรับผู้ประกันตนหมายเลขมาตรา 33 ค่ะ ข้อที่ 1 กรณีเจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุนะคะ สามารถใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลฟรีในโรงพยาบาลที่เราได้เลือกเอาไว้ในการประกัน กรณีที่คลอดบุตรนะคะ จะได้รับเงินสงเคราะห์การคลอดบุตรไม่จำกัดจำนวนครั้งค่ะ กรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ ได้รับเงินช่วยเหลือสำหรับบุตรที่เกิดมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายจนถึงอายุ 6 ขวบค่ะ กรณีว่างงานนะคะ ก็จะได้รับเงินชดเชยหากผู้ถูกเลิกจ้างหรือลาออกจากงานนะคะ กรณีทุพพลภาพได้รับเงินช่วยเหลือหากไม่สามารถทำงานได้ถาวร ค่ะ ถ้าหากเกิดกรณีเสียชีวิตทายาทจะได้รับเงินค่าปลงศพแล้วก็เงินช่วยเหลือ กรณีชราภาพจะได้รับเงินบำนาญและก็เงินก้อนเมื่อถึงวัยเกษียณค่ะ สิทธิพวกนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะหมายความว่าถ้าเราเจ็บป่วยคลอดบุตรไม่สามารถทำงานได้ตกงานว่างงานเกษียณอายุ ก็ยังสามารถรับสวัสดิการช่วยเหลือโดยไม่ต้องแบกรับภาระโดยลำพังค่ะ ผู้ที่ไม่สามารถทำงานประจำก็สามารถสมัครประกันสังคมไว้ได้สำหรับคนที่ทำงานอิสระหรือเคยถูกจ้างมาก่อน สามารถประกันสังคมได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอสรุปบทเกี่ยวกับสิทธิแรงงานและก็กฎหมายที่สำคัญกันไปเลยนะคะ อย่าลืมว่าการรู้กฎหมายและก็สิทธิของตัวเองก็จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยไม่ถูกเอาเปรียบ และสามารถป้องกันตัวเองได้ ไม่ว่านายจ้างจะเลิกจ้าง หรือว่าถูกละเมิดสิทธิ์ในระหว่างที่ทำงาน หรือก็ทำงานเราไม่ได้รับเงินค่าจ้างที่คุ้มค่านะคะ ถ้าคุณทำงานพาร์ทไทม์หรือแม้กระทั่งการทำงานในอนาคตก็อย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์ของพวกเราเสมอค่ะ ขอขอบคุณที่ทุกคนติดตามจนจบนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบเนื้อหาในคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ